เรียบร้อยนะครับคำสุดท้าย เกลี้ยง ขับรถไปถึงบางนานะครับเพียงแค่จะไปซื้อบะหมี่เจ้านี้นะครับบะหมี่กับเล็กต้มยำ นี่นะครับนี่บะหมี่แห้งอันนี้เป็นเล็กต้มยำให้เขาแยกน้ำมานะครับส่วนอันนี้ก็เขาให้น้ำซุปมากับบะหมี่แห้ง นี่นะครับบะหมี่แห้งนะครับผมใส่หมูแดงกับหมูสับนะครับไม่ได้ใส่เกี๊ยวแต่ว่าเส้นเล็กต้มยำเนี่ยมีทั้งหมูแดงหมูสับแล้วก็เกี๊ยวเลยโอเคนะครับที่ร้านเขานะผมบอกเลยว่าหมูแดงโคตรน่ากินเดี๋ยวจัดใส่จานก่อนแล้วกันนะครับใส่ชามใส่ชาม หมูแดงน่ากินมากนะแล้วก็ใส่เป็นกากเจียว นะครับใส่กากเจียวใส่หมูสับนี่ผมขอบะหมี่แค่ก้อนเดียวนะครับครั้งที่แล้วไปทานที่ร้านเขาจัดมา3ก้อน จุกทานไม่หมดวันนี้เลยบอกว่าเอาแค่บะหมี่แค่ก้อนเดียวพอนะครับแล้วก็อยากลอง เล็กต้มยำของเขาด้วยก็สั่งเล็กต้มยำมาด้วยนะครับเล็กต้มยำก็ใส่ครบเลยนะครับทั้ง3อย่างที่สำคัญอันนี้นะครับทีเด็ดเดี๋ยวผมบอกให้อะไรเขามีนี่ฮะน้ำราด เป็นน้ำราด หมูแดงนะฮะน้ำราดบะหมี่แห้งทางร้านเขาจัดมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวราดลงไปเลย แล้วแต่นะครับจะชอบประมาณไหนผมชอบประมาณนี้แหละโอเค เขาให้น้ำซุปหัวไชเท้ามาด้วยนะเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปก่อนร้อนแบบว่าร้อน หวานหอม จัดเกี๊ยวหมูเด้งมาด้วยนะครับนี่โอเคมาทานคู่กันจัดบะหมี่ก่อนเลย เส้นนุ่มมาก หมูแดง นุ่ม บอกเลยครับ เส้นของเขาอ่ะ นุ่ม เหนียว นะครับแล้วก็ไอ้น้ำราดอะโคตรอร่อยเลย แล้วก็เขาใส่ กากเจียวกระเทียมเจียวลงมาด้วย หอม ร้านอยู่แถวบางนา อยู่ริมถนน นะครับหาง่าย ปักหมุดหรือพิมพ์ชื่อร้านก็เจอผมลงมาให้แล้วนะครับอย่าลืมนะใครอยู่แถวนั้น ต้องมาโดนนะครับบะหมี่ร้านนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นเล็กต้มยำ เดี๋ยวผมจะจัดเล็กต้มยำพรุ่งนี้ก็แล้วกัน วันนี้ทานบะหมี่ก่อนโอเคครับจัดไปนะครับ อร่อย ขนาดไม่ใช่คนแถวบางนายังขับรถมา45 นาทีคิดเอาแล้ว อร่อยจริงว่ะ อร่อย